พี่วันชัยครับ
ครับ
กำลังสนุกเลยเมื่อกี้นี้
<laughs>
นะครับจากมัธยมเสร็จปุ๊บนะครับต่อไปเนี่ยนะครับมันจะก้าวเข้าสู่รั้วของมหาลัยซึ่งเป็นตัวกำหนดวิชาชีพครับพี่วันชัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับตอนที่กำลังจะเราเรียกว่า entrance นะครับเลือกอะไรไว้บ้างครับ
ก็อย่างที่บอกฮะว่าตอนเรียนเอ่อท่านชั้นมัธยมปลายนะฮะ
ครับ
ก็อาจารย์ทุกคนเขาก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าผมเรียนคณิตศาสตร์เก่งเนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้องเรียนวิศวะนะครับนั่นก็เป็นคืวามฝังใจเลยว่าอืมก็คงจะต้องเป็นอันอย่างเงี้ยมั้ง
อ ม ครับ
<laughs> แล้วก็ในช่วงที่เรียนอยู่เนี่ยในช่วงที่เรียนอยู่มปลายนั้น
<laughs> ครับ ครับ
จริงๆผมสามารถที่จะเรียนที่โรงเรียนมงฟอร์ตต่อไปได้
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีการคัดคะแนนของนักเรียนนะฮะ
อ๋อ
ประมาณสามสิบ คนแรก
ครับ
ที่จะเข้าเรียนต่อในโรงเรียนชั้นมัธยมปลายของมงฟอร์ตได้เลย
อ๋ออ่าฮะฮะ
ซึ่งผมก็ถูกคัดเลือกไว้ว่าได้เรียนต่อ
ครับ ครับ
ที่โรงเรียนมงฟอร์ตนะครับอยู่หนึ่งอันดับในหนึ่งในแปด
อืม ครับ
ของของการคัดเลือก
อ๋อครับครับแต่
นะครับ ก็เขาคัดเลือกวิชาก็มีคณิตศาสตร์มีวิทยาศาสตร์อังกฤษนะครับเป็นหลักครับ
ครับ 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 แต่นะครับมันก็จะมีเหตุพลิกผันของชีวิตนะครับที่จะต้องนะครับเดินทางเข้ามาสู่เมืองหลวงของประเทศไทยนั่นคือกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ ก็พอดีช่วงนั้นก็พอจบการศึกษามัธยมปลายของมงฟอร์ตเออจบมัธยมต้นนะนะที่เรียกกัน
ต้นครับของมองฟอร์ดครับ
มัธยมต้นของมงฟอร์ต
ครับ
ผมก็เดินมาเออผมก็มาเที่ยวกับเพื่อนที่กรุงเทพ
อ่า
มาด้วยกันโดยไม่ได้โดยไม่มีความตั้งใจว่าจะมาอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าก็คิดว่าอยากจะศึกษาต่อที่มงฟอร์ต
<laughs> ครับ อ่าอ่าฮะ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเรียนที่กรุงเทพ
อ่าฮะครับ
ก็พอดีเพื่อนสนิทกันที่มงฟอร์ตเนี่ย
ครับ
เขาไม่สามารถเข้าที่มงฟอร์ตได้
อ๋อครับ
เขาก็เลยชักชวนมา มาเที่ยวกรุงเทพ
อ่าฮะ
ตัวเขาเองก็มาสอบที่อำนวยศิลป์ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าผมว่างอยู่เพื่อนเขาบอกเนี่ยเขาไปสอบอำนวยศิลป์แล้วก็จะสอบเตรียมด้วย
อืม ครับ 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 อ๋อ
ผมก็เลยเออก็ว่างๆดีก็มาลองดูไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากก็มาสอบ
ครับ อ่า อ่า ไปสอบที่ไหนครับ
สอบที่โรงเรียนเตรียม
เตรียมอ
ตอนนั้นเตรียมเนี่ยเขามีให้เลือกก็คือโรงเรียนบดินทร์เดชาซึ่งเพิ่งเปิด
ืม ครับ
ในขณะที่ผมสอบเนี่ยจะเป็นปีที่สองของโรงเรียนบดินทร์เดชา
รุ่นสองของ
รุ่นสองของบดินทร์เดชา
บดินทร์เดชาลาดพร้าวอะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็บดินทร์เดชายังอาศัยอยู่ที่ตึกของเตรียมเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับ ช่วงนั้นก็สอบสอบมีวิชา
ครับ
ศีลธรรมหน้าที่พุทธวสพุทธพุทธศาสนาแล้วก็อังกฤษคณิตศาสตร์
<laughs> ครับ อ่าฮะ
ผมก็เลยไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
คะแนนดีนักนะครับเพราะว่าเราเก่งแต่ทางด้านคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
ก็เลยสอบได้โรงเรียนบดินทร์เดชา
แล้วก็
ซึ่งเป็นอันดับสองแต่ก็ในช่วงที่ผมอยู่เนี่ยโรงเรียนบดินทร์เดชาก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงให้กับโรงเรียนมากนะครับ
ครับ โอ้โหครับ
เพราะรุ่นที่ผมเรียนอยู่เนี่ย
ครับ
สอบติดบอร์ดบอร์ดก็คือคะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของประเทศ
อ๋อ
ตอนนั้นบดินทร์เดชาได้เป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากเตรียมอุดม
อ่าฮะ อ๋อ อะฮะ ๆ นะครับ เป็น นะครับ ในแต่ละที่พี่ ที่พี่วันชัยได้เข้าไปสัมผัสเนี่ย ล้วนสร้างชื่อเสียงให้กับนะครับสถาบันนั้น
ครับ
ๆนะครับ
ครับ
มัธยมนะครับ จากมัธยมต้น
ครับ
นะครับ มงฟอร์ต
ครับ
นะครับ สู่มัธยมปลายนะครับ ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา
ครับตอนนั้นก็ผมสอบติดบอร์ดเหมือนกัน
ครับ
ได้ประมาณแปดสิบจุดต้นๆเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้สนใจจะเรียนวิชาวิทย์ชีววิทยาเลย
อะฮะ <laughs> ครับเออ อะฮะ
ก็เข้าไปสอบก็ก
ครับ
กาข้อ A หมดกาข้อแรกหมดข้อกอไก่
อ้อ
แล้วก็เดินออกมา ผมทำสถิติเป็นคนแรกเลยนะฮะ
<laughs> อือฮึ
สอบที่โรงเรียนเตรียมเดินออกมาก่อนคนแรกเลย
ครับ อะฮะๆ
อาจารย์ก็บอกห้ามออกเพราะว่าเร็วเกินไป ประมาณยี่สิบนาทีผมก็จะเดินออก
<laughs> อะฮะๆ
อาจารย์บอกว่านั่งก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงก็เดินออก
เออ อา อะฮะ
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้คะแนนเยอะแยะมากมาย
ๆ ครับครับ
แต่ก็ปรากฏว่าผลออกมาก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบ
อ๋อ
ต้นๆ
ครับ
ก็ติดบอร์ดของประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ติดอยู่อันดับที่พันกว่าๆก็ตอนนั้นก็บดินทร์ก็เป็นอันดับสองของประเทศ
อา อะฮะๆ ครับ อา อะฮะ
ครับ
นะครับ ช่วงนั้นบดินทร์นะครับ รู้สึกว่า นะครับ ยังเป็นทุ่ง ๆ อยู่มั้งปัจจุบันไม่ใช่แล้วโอ้โฮ
ใช่ใช่ ตอน
การจราจรติดขัด
ตอนที่ผมเรียนปีแรกของบดินทร์เดชามศสี่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นมศสี่
อา
ก็เรียนอยู่ที่ตึกเดียวกับโรงเรียนเตรียมเก่า
ครับอืม
นะครับ
อือฮึ
แต่พอปีที่สองเนี่ยมศห้าเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ได้รับการย้ายไปอยู่ที่บดินทร์เดชาที่
ครับ
ตรงวัดเทพเทพลีลานะครับ
ครับ อา
แล้วก็ต้องข้ามน้ำจากวัดเทพลีลา
ครับ
ไปที่บดินทร์เดชา
อา
ซึ่งตอนนั้นก็ลำบากมากพอฝนตกเนี่ย
อะฮะ ครับ
ถนนหนทางเปียกแฉะไปหมด
อะฮะๆใช่ไหมครับ
เป็นทุ่งนาไปทั้งทั้งหมดเลย ไม่มีตึกเลยฮะมีตึกบดินทร์อยู่ตึกเดียวนะครับ
<laughs>
แล้วก็ที่ของบดินทร์นี่ก็ได้รับการบริจาคจาก
ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับ นะครับ ชีวิตนะครับที่ผกผันนะครับ จากประถม มัธ มัธยม มัธยมต้นก็อยู่ที่มงฟอร์ตนะครับมัธยมปลายนะครับ
ครับ
มาอยู่ที่นะครับบดินทร์เดชา
ตอนตอนที่อยู่บดินทร์ผมก็ได้สร้างชื่ออีกเหมือนกันเพราะว่ามันมี
นะครับ ครับ แนวไหนครับอันนี้ <laughs> ครับ
มีอาจารย์เตรียมอยู่ มีอาจารย์เตรียมอยู่คนหนึ่งที่เขามาสอนบดินทร์นะนะ
อา
สอนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกัน
อ๋อ อะฮะ
ตอนปีปีนั้นอาจารย์เขาก็จะวัดว่า
ครับ
มีนักเรียนคนไหนทำข้อสอบอันนี้ได้ไหมซึ่งมันเป็นข้อซึ่งข้ามจากความรู้ของเด็กมมศปลายนะฮะมศสี่ห้าเนี่ยเขาก็เขียนบนกระดาน
อ้อ อา อะฮะ ครับ ครับ
เป็นข้อสอบอันหนึ่ง
ตึ๊
นะครับเขียนเลย
ง ๆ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  มาแล้วบนกระดานเสร็จปุ๊บนะครับ
ครับ
แก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่า
ครับ ปรากฏว่านักเรียนทั้งห้องตอบไม่ได้
อา
ผมตอบได้คนเดียว
ว้าว
ในวิชาคณิตศาสตร์ทั้งนั้น
อ๋อ
ก็เป็นที่ฮือฮาของของเพื่อนในรุ่นทั้งหมด
อะฮะ
ว่าทำไมผมตอบได้อาจารย์เขาก็ตอบว่าข้อนี้เนี่ยนักเรียนเตรียมที่เขาสอนมา สามสี่สิบ
ครับ
ปี
ครับ
ไม่มีใครตอบได้เลย
ครับ
มีผมเป็นคนแรก
อ๋อ
นี่ก็สร้างชื่ออีกเหมือนกัน
อะฮะนะครับ
คือทางทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยผมค่อนข้างจะถนัด
อ๋อ นะครับ เป็น หนึ่ง นะครับในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ ม อ่า มาประถม มัธยมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับกำลังจะก้าวสู่ช่วงต่อไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก้าวสู่ช่วงของการศึกษาในเรื่องของวิชาชีพ
ครับ
นะครับ คำว่าวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ได้ยินครั้งแรกตอนไหนครับ
ก็อย่างที่บอกฮะตั้งแต่เอ่อเรียนอยู่ที่มงฟอร์ตแล้ว
ครับ ครับ
ก็สอบทำคะแนนทางด้านคณิตศาสตร์ได้ได้ ผลสอบที่ดีนะฮะ
ครับ
อาจารย์ทุกคนก็บอกผมว่าน่าจะไปเรียนวิศวะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็ตั้งเป้าแล้วว่าชชีวิตตัวเองก็คงจะต้องเรียนวิศวกรรมศาสตร์แน่นอนแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าวิศวกรรมศาสตร์นี่เรียนไปเพื่อทำอะไร
ครับ อ่าครับ
นะครับ ก็พอม.ปลายพออยู่บดินทร์เดชาปั๊บ
ครับ
เวลาถึงการสอบคัดเลือกเข้ามหาลัย
ครับ
ก็เลือก เป็นภาควิชาวิศวะทั้งหมด
อ่า
ทั้งหมดหกแขนงที่จะต้องเลือกนะครับก็เลือกวิศวะจุฬาอันดับหนึ่ง
ครับ
เลือก วิชา ภาควิชาวิศวกรรมสมทบของจุฬาอันดับสอง
อ๋อ
แล้วก็เลือกเกษตรอันดับสาม
ครับ
แล้วเลือกมหาลัยเชียงใหม่อันดับสี่
ครับ
อันดับห้าอันดับหกก็เป็นลาดกระบังกับพระนครเหนือ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นภาควิชาวิศวกรรมทั้งหมด
ตอนนั้นต้องต้องมันมีภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์แทรกอยู่ในนั้นเรียบร้อยหรือยังครับ
อ๋อยังฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีหนึ่งก็คือว่าวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ย
เออ ครับ
ตอนที่ผมอยู่เนี่ยคำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก
ใหม่มากครับท่านผู้ชม
ไม่มีคนรู้จักเลย
นะครับเดี๋ยวสัก
ไม่เคยเห็นหน้าตาด้วย
ใช่ครับนะครับ
ไม่เหมือนกับสมัยนี้ซึ่งทุกคนใช้กันหมด
<laughs> เยอะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่านะครับคอมพิวเตอร์นะครับรุ่นแรกๆนะครับแล้วก็นะครับภาควิชาวิศวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับผลิตนักศึกษารุ่นแรกออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสักครู่เดียวครับ
นะครับ ครับ